คุณกำลังอยู่กับเรา ARITpodcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการดีๆ ผ่านช่องทาง เอ อาร์ ไอ ที Podcast อีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอหนังสือเรื่อง คู่มือเตรียมสอบครูผู้ช่วย และผู้บริหารสถานศึกษาส่วนกฎหมายการศึกษาเล่มนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์ประสิทธิ์เศรษฐสุวรรณ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ จัดอยู่ในหมวด สามเจ็ดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ให้บริการอยู่ที่ชั้นสาม อาคารบรรณราชนครินทร์นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนเกี่ยวกับการสอบแข่งขัน การสอบคัดเลือก การคัดเลือก เป็นวิธีสรรหาบุคคลเข้าทำงานทั้งในภาคเอกชน และภาคราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคราชการ มีระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินสรรหาบุคคลเข้ารับราชการ ด้วยระบบคุณธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการ เป็นวิธี การที่ส่วนราชการใช้สรรหาบุคคล เข้ารับราชการ หลักเกณฑ์วิธี หลักสูตรเป็นไปตามกฎหมายของหน่วยงานนั้นๆ กำหนดเช่นการสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้กำหนดให้มีการสอบข้อเขียน โดยหลักสูตรสอบข้อเขียนประกอบด้วย ภาคความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง โดยในแต่ละภาคได้กำหนดเรื่องหรือหัวข้อที่จะวัดเอาไว้ เกณฑ์การผ่านรายละเอียดอื่นๆ ทั้งนี้เป้าหมายของการสอบแข่งขันก็เพื่อให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเจตคติที่ดีเข้ามาทำงานในส่วนราชการนั่นเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการสอบนะคะ นั่นคือผู้ที่สามารถสอบได้หรือสอบผ่าน ที่มีชื่อในบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ หรือผู้ที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ดังนั้น จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในหลายๆด้านนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการเตรียมความพร้อมในการสอบครูผู้ช่วย ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา บุคลากรทางการศึกษาอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือผู้ที่สนใจ เพื่อจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษาซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมพระราชบัญญัติหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะไม่ว่าจะเป็นระเบียบวิธีการการจัดการศึกษาการบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องของมาตรการวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพของข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเรื่องแนวปฏิบัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ระเบียบวินัย เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อนักเรียน มาดูกันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยเนื้อหาอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งก็เป็นสรุปพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็จะมีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยนะคะ ส่วนข้อที่สองก็เกี่ยวกับสรุปพระราชบัญญัติ ระเบียบการบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามพร้อม มีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยค่ะ ส่วน เรื่องที่สามนะคะก็สรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยค่ะ เรื่องที่สี่ก็เกี่ยวกับสรุปพระราชบัญญัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม มีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่ห้าก็จะสรุปพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยด้วยค่ะต่อไปก็เรื่องที่หก พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพร้อมเฉลย ในการประกอบวิชาชีพนั้นไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพครูหรือวิชาชีพผู้บริหารและวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆผู้ที่มีความสนใจนั้นจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเนื่องจากกฎหมายดังกล่าวนะคะเป็นกฎหมายหลักในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและต้องมีการนำมาใช้ในการประกอบวิชาชีพทุกวิชาชีพ ดังนั้นขอให้ผู้ที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้มุ่งมั่นและกระตือรือร้น ยึดหลัก ธรรมของพระพุทธศาสนาคืออิทธิบาทสี่ประกอบด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเพราะทำให้ผู้ที่มีคุณธรรมบรรลุถึงความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ตลอดจนมีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่สมบูรณ์ด้วยค่ะ ฝากติดตาม ARITpodcast ลำดับต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ